ช่วยกูตัดไม้ก่อนมา
ตัดไงอะนี่อะไร เฮ้ยหนอนหนอนหนอน
มีขวาน ไอ้น้อย
<laughs> เฮ้ยบล็อกดิน ไปมาครับ
ช่วยกู
speedrun
สี่ล้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออคุณดิงเลยเออดีเหมือนกันมาคุณดิงเลย
เฮ้ยเราสร้างบ้านก่อนเราสร้างบ้าน
เออตอนคืนโหดร้ายเว้ย
โอ้
Terraria เฮ้ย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  เฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ ย อ่าไม่มี fall damage เหรอ
นี่แต่มันต้องสูงกว่านี้เอาเอาเอาเฮ้ย
กด craft ยังไงอ่ะกด E กด
เอ่อ
อุ้ยเอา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 ขวานขวานเอาขวาน
มันจะมีทางด้านซ้ายอ่ะ
ซอก
วิ่งวิ่งสลามวิ่งวิ่งวิ่ง
เออ
เอ้ยเออ
ซอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยฟันฟัน
เออโดนกูเออ เออ กูตายกูจะตาย
ซอกขวานหายซอก
สอนหายสอนหาย
ขวานอยู่ไหนปะ
โอ้ยโอ้ยกูจะตายเออ
อ่านูบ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  โอ้ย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 
นอนตายตายตายฉลามแค่นี้สู้ไม่ได้ตายตาย
อะไรอะไรยังยังยังเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้
ครับของไงครับของไงครับของไง
ยโดนล้อมัน โดนล้อโดนล้อโดนล้อ
เฮ้ย ว้า
ตาย วายวายวาย
กดอะไรครับ
กด อี เอส ซี ขึ้นมา
กด อี เอส ซี ครับของ
ไม่ใช่มันมันจะขึ้นมาทางซ้ายให้มึงครับ แต่มึงเปิดไว้ก็ดีนะ อี เอส ซี อ่ะ
โอ้ยเป็ดอะไร
เด้งเด้งเด้งไปเด้ง
มันตีแรงยังไงแล้วเราฮิวยังไงอะ
เด้งไปเด้งมาอย่างเงี้ย อยู่ไม่ได้ไง
ซอกขวานนะซอกเอาขวานไปอะ
รอเวลา ฮะเฮ้ย copper อ่าเอาไป
อ่านูบ
เฮ้ย ตรงนี้กูไม่ให้
เฮ้ยไอ้ครับตรงไหนครับซ้ายเหรอ เฮ้ย
ละทางด้านซ้ายอ่ะ
ครับทอด
<laughs> มึงยังไม่จำเป็นนะเลยเฮ้ยโคตรจำเป็นเลยเฮ้ยกูลืม
เอ้ยแคมไฟ นี่ ไม่วางประตูยังไงอะเอาเอาประตู
มึงต้องสร้างกำแพงก่อนอ่า
เฮ้ย
ตายมึงตายมึงตาย
เอ้ยโดนหลุมกับดักหลุมกับดักเอ้
เฮ้ย
ย เอาโดนไฟไฟคอกตาย เฮ้ย
เดียยูชูน็อตพาร์ท
ตายไปดิ เฮ้ยนี่นี่
เด็กแบร์แล้ว
เจลเจลคืออะไร ค้างแพงไงอะ
อ่า มันจะมีคล้ายๆดำๆอ่ะบล็อกไม้ดำๆอ่ะนี่เห็นปะ
นี่เหรอ นี่เหรอเฮ้ย
เออนั่นไกด์ชื่ออะไรวะ ไกด์ไกด์ชื่ออะไร
อันไหนไกด์
นี่นี่ไกด์ชื่อแกกาคาเรต
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาโอ้ย ว้า
ไงอ๋อตัวแตกไปแล้วเก็บ silver เลย
เฮ้ยเฮ้ยสลามสลาม
ส่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายไปดิตายไปดิ ไอ้หนูไปหนู
ไปทิ้งมึงไว้บ้านละ ไปละ
เดี๋ยวโลกเดี๋ยวก็ตายเชื่อดิ
ไอ้ตาย
แล้วหลุมศพนี่ทำอะไรได้
เอาไปฝั่งมึง
เดี๋ยวหาแกะครับเตียง โอ้ย
มันมันมึงไม่จำเป็นต้องคับเตียง
อ้าวเราจะนอนยังไง
คับเตียงไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยเกมนี้เขาไม่นอนกัน
อ้าว ไม่เห็นเหมือนไมน์คราฟเลย
เหี้ยมึงอย่ามาเปรียบเทียบเลย
เฮ้ยโว้ย เฮ้ยช่วยด้วย
เดี๋ยวกลับขึ้นไป
เฮ้ย นี่แน่จริงก็ขึ้นมา แน่จริงก็ขึ้นมา
มาในกูเลยวัน
เฮ้ยมันอยู่ที่สูงแล้วมันขึ้นมาไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
ไอ้พวกนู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 
โอโอบิวันไหนใช่
พวกนู
มึงโดนมึงโดนมึงโดนสลามแน่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยว้า
อ่าร้อย
เฮ้ยสลามมันเก็บเหรียญ
เออมันอยู่ในตัวแม่งละ มามามาเดี๋ยวกู
ทำไมมันต่ำไป
บ๊อบดูบิลเดอร์
โมโมไม่เชื่อไม่เชื่อ
วิกซาบีเกิดได้แล้ววิก
เฮ้ยวางประตูแล้ว
วิก
เราปลอด
มันมาแล้ว
เราปลอดภัยแล้วครับเราวางประตูเรามีประตู
วิกลูกตาวิกวิกลูกตาอะไรได้มึงเห็นไหมวิก
เฮ้ย เฮ้ยคาประตู
วิกวิกวิกซาบีวิกวิกซาบีกูจะตายกูจะตาย
เอ้ ย เอ้ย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 สแปมสแปมสแปมเอ้ย
วิกวิกเอ้ยทีมว่าทีมว่าเอ้ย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 เย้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 
เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เย้เย้เย้อ่าอ่า
โอ้ย ไม่ไอ้ลูกตามันอ้าโดนบ้านโดนสามีบุก
ไอ้เหี้ยไปไหนไม่ได้แล้ว
เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ใจก็ตายอ่ะ
อย่าเข้ามาเฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดด ว้า เฮ้ยมีลูกกระ
โอ้ย
ลูกกระตาอะไรไม่รู้
ไอ้วิก วิกผีมาวิก
โอ้ยผีผีผี
สองข้างเลยวิกสองข้าง สวัสดีเช้าแล้ว
เฮ้ย
มันกลายเป็นสุสานไปแล้ววิกเรารีบขุดหลุมศพ
เฮ้ยเอ้าเกิดขึ้นเกิดขึ้น
มันกลายเป็นสุสานวิกหลุมศพเราเยอะไป
กี่อันเยอะนี่กี่อัน
เป็นล้านเลยเฮีย
นับเหรอ
<laughs> แม่งโหดสัตว์เลย
แค่สามยังสู้ไม่ได้
บอสจะขนาดไหนวะ
ร้อยไม่เท่าไหร่หรอกสามหัวเสือ
เออ
มีดาบไม้ดาบไม้ก็ได้ copper เดียวกัน
ก็มึงลองดู stat ดิ
ทำไมดาบไม้ดีกว่า
มันบอร์ดซอสด้วย แต่ของ copper กากที่สุดในเกมเลยนะ
กากกว่าไม้เหรอ
เออ
โอ้
ไม้มันยังแข็งกว่า
โอ้สมกับเป็นแร่
แต่แรงกากประจำเกมทุกเกม
เฮ้ยทำไมท่าตีมันเปลี่ยนไปด้วยอะ
มันเป็นไอ้นี่มันเป็นบอร์ดซอส
มาซอสเหรอเฮ้ยหมุน
มันไม่ใช่ short sword
หมุนแขนแล้วตีนี่คืออะไร ไปสำรวจโลกแล้ว
เฮ้ย
มีเบอร์รี่
อย่าก๊อกกู
เฮ้ยอะไรอยู่ด้านล่างอะ นี่คืออะไร เฮ้ย ต้นไม้ขวางทาง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ shiny nugget ore คืออะไร อ๋อ iron เราเจอเหล็กแล้ว
กูเจอแล้ว
โมโม
เฮ้ย
เฮ้ย มีบ้านต้นไม้ด้วย แล้วบ้านต้นไม้ทำอะไรได้
ก็ก็เป็นบ้านต้นไม้ไม่รู้ข้างใน
เฮ้ย ฮีเลเซอร์ฮีลลิ่ง เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัว ถือช็อตดิ
อ่าโง่โง่ที่ตายกูตายกูตาย
เฮ้ย Crimson Torch คืออะไร
เฮ้ย มึงไปไบโอมคิมสันเนี่ยตายนะเว้ย
เฮ้ย มีกล่องด้วยเฮ้ยโชริวเคนสามสิบเอ็ดอัน
เฮ้ย
มีเชือก มีคาถาอะไรไม่รู้ มีคาถาใบไม้ แล้วก็คาถาวูด มีน้ำยารีคอร์น้ำยาชายนะไม่รู้ แล้วนี่คืออะไร Living Room
นี่คือไบโอมคิมสันน่ากลัว
ตายดิ ตายดิ
กูตาย
เดี๋ยวเจอคิงขึ้นสัตว์
กลับมาแล้ว
เฮ้ย มีกระรอกอย่างนี้ด้วย
ไอ้คิมสันโอ้ย
มันมีกระรอกอยู่ในบ้านต้นไม้
ไอ้คิมสัน
โน้โน้ธนูเรียกมาก็ชนะแล้ว
เออกูรอดแล้วยังกูอยู่แล้วนะแม่ไอ้เหี้ยมีแมงมุมด้วยบิ๊ก
Leaf Wand นี่ทำอะไรได้อะ เฮ้ย Leaf Wand มันสามารถสร้างใบไม้ Wood Wand Wood Wand สามารถสร้างไม้
เอาไว้สร้างบ้านเลยไอ้เหี้ยนั่นแหละ
เฮ้ยอย่างนี้ก็ดี สมกับเป็นไม้ค่ะเอ้ย
เฮ้ย อย่าพูดเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนไม่พอใจ
เฮ้ย ด้านล่างมีเหมือนอะไรแดงเหมือนเนื้อเลย